สวัสดีค่ะแม่ค่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่1ธันวาคม2567นี้ค่ะ แม่ค่ำว่าฝันแล้ว
ฝันแล้ว
ฝันมื้อใดคะคุณแม่
เมื่อคืนก็ฝันว่าฝันแต่ตอนหัวค่ำนั่นฝันว่า เขาเจ้า พาไปเพิ่นว่าไปกินหมากเหล้า
อืม
เพิ่นก็ต้อยลงให้กินเพราะว่าแม่บ่สำบายนะเพิ่นก็ว่า
ค่ะ
มากินหมากเหล้านี่มันก็เศร้าดอกก็บ่กินต้อยลงก็บ่กินย้านมันเมา
อืม
บาดนี้เพิ่นมาเมื่อคืนนี่เป็นผู้เฒ่าหลังค่อมมา คือว่าเจ้าของบ่ได้วางเจ้าที่เพราะว่าบ่ทันได้ไปวางเจ้าที่หน้าเมื่อคืนเพิ่นนำมา
โอ้
อันเป็นผู้เฒ่า ละจนหลังค่อม
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ซักไม่เฒ่ามาผู้หญิง
ค่ะ
เป็นจังไดมาก็บ่เอาน้อจะแม่นซัวเพิ่นว่า ให้จังไดก็บ่เอาเพิ่นว่า ให้เป็นหมูเป็นหมานั่นก็บ่เอา ไล่กัดไล่ขบอยู่ก็บ่เอาน้อเพิ่นว่าจะแม่นพากันซัวเพิ่นว่าสิ งัวบางหันก็ให้งัวสองคอกพุ่นคอกหนึ่งก็สองโตคอกหนึ่งก็สี่โต ก็นะที่อัน บ่อันนี้ก็เอาคอกแรก แล้วว่าเพิ่นว่าอันเอาคอกเดียวคอกเอาแต่คอกใหญ่คอกน้อยบ่เอาเพิ่นว่า
อืม
ก็เอา2 4 1ติล่ะ
โอ้คุณแม่ซื้อ241อืม
แม่นมันบ่ได้ตัดเอามันก็ออก2 2 1
ออก 21ค่ะ
2 2 1
อืม
งัวสองคอกเพิ่นว่าให้ก็บ่เอา
อืม
คอกแรกก็บ่เอา
อันนี้ อันนี้ซื้อต่างหากแม่นบ่คะซื้อต่างหากอืม
แม่น บาดนี้วางหันนั่นวางอันเมื่อคืนนี้มาเนี่ยว่าเฮ็ดจังไดก็บ่เอาให้จังไดก็บ่เอา บาดนี้สิเอาบ่เอาก็เลยว่ายอมเลยล่ะอย่าด่าหลายก็เลยว่าก็เลย ไปวางเจ้าที่คิดว่าเจ้าที่เพิ่นนำมา
อืม
เลยว่าเจ้าที่เพิ่นนำมาปิดประตูอยู่
ค่ะ
พอบ้านออกมาออกมาเข้าห้องน้ำมานึ่งข้าวมื้อเช้า
ค่ะ
ก็เลยฝันว่ากูคืออันปิดประตูอยู่คือเขามาได้ผู้เฒ่าผู้นี้เขามาได้โพดป้องน้อยๆก็เขาได้คือเก่าเพิ่นว่า
โอ
หาย้โตเขา เพิ่นว่า
อืม
ก็สิให้เลขบ้านนี่ก็สิให้039 093นี่ล่ะ
039 093
แม่น
ไปตัดเลนเอาเนาะ
ค่ะ
ค่ะบ้านเลขที่คุณแม่เท่าไหร่คะ
39
บ้านเลขที่39ถ้าแม่นให้ตีจากผู้เฒ่า
ที่เจ้าผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็น้ำเก่า90คือเก่า
9009เนาะ
แม่น
ค่ะ
จนหลังค่อมผู้หญิง
อืม
คิดว่าสิมาแต่พุ่นล่ะจังว่าอู้ไปมันเป็นบ่ม่วนบ่ม่วนหลายมื้อเลยนะมันบ่ได้วางเจ้าที่เพิ่น
ค่ะ อืม
ก็นำมา
มาฝันเกี่ยวบัดนี้
เจ้าที่อยู่หันมันดีไดเจ้าที่นั่นโชคหมานได้นั่น
ค่ะ ค่ะ
เป็นเจ้า ป่าเจ้าเขาเจ้าแม่เจ้าธรณีบ่แม่นแม่เจ้าธรณีผีบังบดทำนา
โอ้เป็นผีบังบด
บางบดแล้วโอ้ยว่ามากคนเคียงลูก
อืม อืม
จังว่าให้ยายเศร้าเด้อว่าบอกเพิ่นให้ยายเศร้าหายแล้ว
อืม แล้วที่เพิ่นมาหาคุณแม่คุณแม่ว่าคิดว่าเป็นหยัง
เป็นเจ้าที่
ที่มาหาคุณแม่เมื่อคืนนี่
บางบท
เป็นผีเจ้าที่บังบด
ที่เจ้าที่บางบทเพราะว่าในหันมันเป็นบางบทแบบว่า
อืม
เพิ่นหายตัวได้เพิ่นอันนี้ได้แบบเพิ่นคันเพิ่นสิมาให้คนเพิ่นก็มานั่งให้ก็ให้ตัวเลขคือแต่ก่อนก่อนก็ให้เป็นตัวเลขเลยมานั่ง้
โอ
หัวเตียงอยู่หน้า
อืม ค่ะ
ก็ให้เป็นตัวเลข
กระถือกแม่นบ่
ก็ใส่กระโจมถือกจนมาบอกเขาบอกในบ้านเขาเจ้าถือกแซว
โอ้
ผู้เที่ยวนี้กำลังมากำลังหันมาใหม่อีกแล้ว
โอ้
เหตุเป็นจังไดเพิ่นก็เว้าอยู่เพิ่นก็ด่าอยู่เมื่อคืนเพิ่นก็ว่าเป็นจังไดมาให้ก็บ่เอาน้อเพิ่นว่า
ค่ะ อืม
เป็นงัวเป็นควายเป็นหมูเป็นม้ามาให้ก็บ่เอาเพิ่นว่า เที่ยวก่อนมาเป็นเทวดาดา บ่อยากให้หมู่ปานใดเด้เพิ่นบ่อยากให้ปล่อยปานใดแต่ว่าก็ลื่นเพิ่นก็ขออนุญาตบาดคำก็เลยว่านะให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานโผดภายมนุษย์มาหน้าบ่มีกินมีอยากว่า
อืม โอ้ อืม ค่ะ
ก็เว้าเพิ่นนะเพิ่นก็ยอมให้อยู่
ค่ะคุณแม่อยากให้
คือว่า อยากให้
อืม
เพิ่นยอมให้อยู่ เพิ่นว่าให้เขาก็ให้เขาเพิ่นก็เลยว่านะ
ค่ะ
มาเที่ยวนี่คิดว่า สิหมานอยู่นะ
คิดว่าสิหมานแม่นบ่
คิดว่าสิหมานแต่ว่าเจ้าของบางหันก็
อืม
เอาบ่เป็นตัดสองตัวก็บ่เป็น
อืม
บ่ตัด
ค่ะ ก็เลยพลาดไปเนาะคุณแม่ค่ะบ่เป็นหยังค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะค่ะ
พลาดไป 24ก็ซื้อ41ก็ซื้อ
ค่ะ
221นั่นบ่ซื้อซื้อ2 241ที่ระวังหันบ่ตัดซื้อ
อืมเอาแต่สามตัวเนาะ
แม่น
ค่ะ งวดนี้เอาใหม่เพิ่นมาให้เพิ่นมาโผดแล้วเนาะ
เพิ่นมาโพดแล้วเพิ่นว่ามาจังไดมาก็อันนี้
ค่ะ
ก็ยอมเพิ่นจังว่าไปคารวะเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นนำมาเพิ่นนำมาซักกระเท่าเขาหในเฮือนปิดประตูอยู่ยังหายตัวเขาได้
ค่ะ อืม โอ้เป็นผู้เฒ่าซักไม้คันเฒ่ามาเลย
ซักไม่กระเท่า
โอ
แบ้ บเท่าพามบ่พามนั่นล่ะ
โอ้ค่ะ
แต่ว่าหันเป็นผู้หญิงเขี่ยวหมาก
อืมเคี่ยวหมากพร้อม
เขี่ยวหมากกระตาหอยศอกติเป็นซักก้ระเท่า
โอ โอ้ขนลุกค่ะท่านผู้ชม
บางบทยังว่าบางบทหายตัวได้เป็นหนุ่มก็ได้เป็นเฒ่าก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
มาเที่ยวนี่ที่มาให้โศกให้มันก็เป็นผู้เฒ่ามา
ค่ะ
ตัว
อืม มาให้โชคตัวเนาะเข้าไปในเฮือนพร้อมเนาะ
เขาไปในเฮือน
ค่ะ บ้านเลขที่39ค่ะท่านผู้ชม
39
คุณแม่ตีให้ ถ้าสองตัวก็คือ0990เนาะ
อ่า
ค่ะกลับเอานำเพิ่นว่าแต่ว่าถ้าสามตัวคุณแม่ให้039เนาะค่ะเป็นแนวทางของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่1ธันวาคม2567นี่ค่ะ
อ่า
ให้คุณแม่ไปพักผ่อนเนาะค่ะยังบ่ทันหายดีปานใดเนาะคุณแม่
บ่
เสียงยังแหบอยู่ค่ะเดี๋ยวก็หายแล้วค่ะไปปรุงไปเว้าเพิ่นเดี๋ยวก็หายแล้วค่ะค่ะขอบคุณแม่ค่ำหลายๆค่ะบ่แพงแนวทางขอบคุณค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่1ธันวาคม2567นี่ค่ะ
ไปบอกเพิ่นแล้ว ค่ะ
แม่ค่ำนี่เพิ่นฝัน ที่แรกเพิ่นว่า ของเมื่อคืนนี่เนาะค่ะฝันช่วง หัวค่ำเพิ่นว่าฝันว่า มีคนนี่เอามักเหล้ามาให้กินเพิ่นว่าในความฝัน แล้วแม่ค่ำนี่ก็ บ่กินว่ามันสิเมาเพิ่นว่าแฮงบ่สำบายอยู่เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็มาฝันช่วงเดึกๆบัดนี้ช่วงมากขอนสิแจ้ง มาฝันต่ออีกเพิ่นว่า ฝันเห็นผู้เฒ่าเป็นผู้เฒ่าผู้หญิง หลังค่อม สักไม้คันเฒ่าเพิ่นว่า เข้ามาในเฮือนเพิ่นเพิ่นว่า เข้ามาได้จังไดประตูเฮือนก็ปิดเพิ่นว่าปองน้อยๆก็เข้ามาได้เพิ่นว่าค่ะ เข้ามาแล้ว มาหายแม่ค่ำเนาะค่ะมาว่าให้แม่ค่ำ ว่า แปลงเป็นอีหยังมาให้ ก็บ่เอาเพิ่นว่า เอาเลขมาให้ก็บ่เอาเพิ่นว่า มาหายแม่ค่ำ หายจนแม่ค่ำฮ้องไห้เพิ่นว่าในความฝันนี่ไห้เพิ่นว่าเสียใจเครียดแฮงเพิ่นว่า ฮ้องไห้เสียใจที่ผู้เฒ่าผู้นี้เนาะค่ะซักไม้คันเฒ่ามาแล้วมาหายเพิ่นเนาะค่ะ แม่ค่ำเพิ่นว่าผู้เฒ่าผู้นี้น่าจะเป็น เจ้าที่เพิ่นว่า เป็นเจ้าที่เป็นผีบังบดอยู่หน้าเพิ่นเพิ่นว่าค่ะแปลงกายเป็นผู้เฒ่าซักไม้คันเฒ่ามากระตานี่ห้อยศอกปากนี่เขี้ยวหมากพร้อมเพิ่นว่าหลังค่อมๆเพิ่นว่า มาได้จังไดเพิ่นว่า เพราะว่าอยู่หน้าเพิ่นนี่ มีเจ้าที่ผีบังบดอาศัยอยู่เพิ่นว่าค่ะ แม่ค่ำฝันเกี่ยวแนวนี้แม่ค่ำก็เลยตีตัวเลขให้เนาะค่ะเลข3ตัวก็คือ039เป็นเลขตีจากฝันเพิ่นว่าค่ะ0นี่ตีจาก คิดว่าน่าจะเป็นผีเป็นเจ้าที่นี่ต้องเป็น0เพิ่นว่า39นี่เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะจับมาใส่กัน เพราะว่าบ้านเลขที่ของ แม่ค่ำ39เนาะค่ะเพิ่นก็เลยจับ มาใส่กันเป็นเลข3ตัวก็คือ039ตีจากฝันค่ะส่วน39เนาะค่ะเลข2ตัวเป็นบ้านเลขที่ของแม่ค่ำค่ะบ้านเลขที่39เนาะค่ะเพราะว่า ผู้เฒ่าผู้นี้เขามาในเฮือนเพิ่นเพิ่นว่าค่ะมาหายมาดาแม่ค่ำเพิ่นก็เลยให้ติดบ้านเลขที่ไว้นำเนาะค่ะ ส่วน90เลขตีจากฝันเลข2ตัวนี่9นี่ตีมาจากน้ำของผู้เฒ่าเพิ่นว่า0นี่ตีมาจาก เจ้าที่หรือว่าผีเพิ่นว่าตีเป็น0เนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น90เลข2ตัวค่ะส่วน63นี่อย่าง64เป็นอายุของแม่ค่ำเนาะค่ะอายุแม่ค่ำ63อย่าง64ปีติดอายุแม่ค่ำไว้นำเพราะว่าแม่ค่ำนี่ฮ้องไห้เพิ่นว่าเครียดแห้งเสียใจที่ผู้เฒ่ามาด่าในเฮือนเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้อายุเพิ่นไว้นำเนาะค่ะ2504นี่เป็นพ.ศ.เกิดเนาะค่ะพ.ศ.เกิดของแม่ค่ำเกิดพ.ศ. 2504เป็นแนวทางของแม่ค่ำในงวดวันที่1ธันวาคม2567นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำสุขูสุคนค่ะ
หมานแล้วไก่มันตีกันหมานแล้ว
ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำนี้ด้วยค่ะคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ
นานตีกันหมานแล้ว